เวลานะคะที่เองจะสามารถแปลงร่าง ไปดูว่าเลขอะตอมนี้อยู่หมู่อะไรคาบอะไร เองจำแค่หมู่แปดหมู่เดียวเองได้ทั้งหมดค่ะจำแค่หมู่แปดเนี่ย พร้อมยังหยิบปากกาไฮไลท์หมู่แปดมีเลขอะตอมดังนี้สอง สิบ สิบแปด สาม หก ห้า สี่ แปด หก ต้องสอง สิบ สิบแปด สาม หก ห้า สี่ แปด หก วิธีการจำคือมีผู้ชายมาจีบสองคน แต่เกลียดเราอยากกระทืบอีกสิบคน เราชอบคิดว่าเราอายุสิบแปดแต่อายุที่แท้จริงสามหก เราชอบคิดว่าเราหนักห้าสิบสี่ แต่น้ำหนักที่แท้จริงแปดสิบหกค่ะขอบคุณค่ะ ท่องค่ะสอง สิบ สิบแปด สาม หก ห้า สี่ แปด หก เมื่อเราท่องได้เสร็จ เองดูอะไรนิดหนึ่ง ถ้าพี่นะคะอยู่หมู่แปดอันนี้ถอยหลังหนึ่งเก้าคืออะไรหมู่แปดถอยหลังหนึ่งเก้าหมู่เจ็ดค่ะ จากหมู่แปดถอยหลังสองเก้า หมู่หก เอาใหม่จากหมู่แปดถอยหลังสามเก้าหนึ่งสองสามหมู่ห้า จากหมู่แปดถอยหลังสี่เก้ากูบังไงหนึ่งสองสามสี่ หมู่สี่ค่ะจากหมู่แปดถอยหลังห้าเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หมู่สามค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปการถอยหลังจากหมู่แปดหนึ่งเก้าหมู่เจ็ด ถอยหลังจากหมู่แปดสองเก้าหมู่หกถอยหลังจากหมู่แปดสามเก้าแปดลบสามหมู่ห้าถอยหลังจากหมู่แปดสี่เก้าแปดลบสี่หมู่สี่ถอยหลังจากหมู่แปดห้าเก้า แปดลบห้าหมู่สาม ตะกี้เราถอยหลังนะชีวิตถอยหลังไม่เป็นไร วันไหนพร้อมเดินหน้าเอาเดินหน้ามั่งมึงดู จากสิบเนี่ย เดินหน้าหนึ่งเก้านะหนึ่งเก้าเป็นสิบเอ็ดแล้วหมู่หนึ่งเพราะฉะนั้นการเดินหน้าหนึ่งเก้า จากหมู่แปดคือหมู่หนึ่ง เอาใหม่หมู่แปดมันเดินเดินหน้าสองเก้าเลย หมู่แปดเดินหน้าสองเก้าหนึ่งสองหมู่สองซึ่งการเดินหน้าสองเก้าคือหมู่สอง แต่พี่ถามว่าสุดท้าย ยังไม่ต้องพิมพ์ตอบเดี๋ยวตอนหลังมีพิมพ์ตอบซึ่งสาธุถ้าตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวเราถามแล้วเราสาธุเสร็จนะใครตอบขอให้เลิศแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพิมพ์ตอบ ตั้งสติก่อนจากหมู่แปด ตอบพี่ในใจ ถอยหลังหนึ่งเก้าหมู่อะไรหมู่เจ็ดจากหมู่แปดถอยหลังสองเก้าแปดลบสองหมู่หกจากหมู่แปดถอยหลังห้าเก้าแปดลบห้าหมู่สามจากหมู่แปดเดินหน้าหนึ่งเก้า หมู่หนึ่งจากหมู่แปดถอยหลังสี่แปดลบสี่หมู่สี่หมู่แปดถอยหลังสองเก้าแปดลบสองหมู่หกหมู่แปดเดินหน้าสองหมู่สอง เมื่อได้เสร็จลบแม่งเลยโอ้โห นี่เออเออมาพี่คะหนูต้องลบไหมไม่ต้องลบค่ะอย่ากวนทรีนพี่ค่ะ คำถาม ถ้ามีเลขอะตอมสามสาม อยู่หมู่อะไรคาบอะไรเองดูนะสามสามใกล้เคียงกับเลขใดมากสุดสอง สิบ สิบแปด สาม หก และเตรียมตัวตอบแล้วนะสาธุ บัดนี้ถ้าใครตอบขอให้สอบติดฉันจะถามว่าอยู่หมู่อะไรคาบอะไร สามสามใกล้เคียงกับเลขใดสิบแปด สาม หก ห้า สี่ สาม หกค่ะ คำถามจากสามหกมาสามสามถอยหลังกี่ก้าววะ เฮ้ยมึงยากมากนะจากสามหกมาสามสามถอยหลังสามเก้าถอยหลังสามเก้าแปดลบถอยหลังสามอีกรอบจากสามสามมาสามหกถอยหลังสามเก้าแปดถอยหลังสามแปดลบสามหมู่ห้าค่ะ บรรทัดนี้คาบสี่จบหมู่ห้าคาบสี่ เฮ้ยกูไม่เคยทำได้ในชีวิตนี้เลยเอาใหม่เอาใหม่มึงเอาใหม่มึงทำได้ สี่สิบเก้าอีหอยหลอดกูเขียนแบบนี้เดี๋ยวมึงไปดูสี่เก้า สี่เก้าเลขอะตอมสี่เก้าใกล้เคียงกับเลขใดวะในหมู่แปดสองสิบสิบแปดสามหกห้าสี่ใกล้เคียงกับห้าสี่คุณพระ ถอยหลังเท่าไหร่วะ ถอยหลังห้าค่ะ จากแปด บอกหมู่บอกคาบนะบอกหมู่บอกคาบนะแปดถอยหลังห้าเก้า แปดลบห้าหมู่สามบรรทัดเดียวกับอันเนี้ยหมู่สามคาบห้าค่ะจบค่ะ ถูกไหมมันคือหมู่สามคาบห้าค่ะ ห้าห้าเว้ยเอาไว้ห้าห้าใกล้เคียงกับเลขใดวะสองสิบสิบแปดสามหกห้าสี่ใกล้เคียงกับห้าสี่ แต่เดินหน้าหนึ่งเก้า หมู่แปดเดินหน้าหนึ่งเก้าที่บ้านเรียกว่าหมู่ หมู่หนึ่งค่ะ ถูกไหม มันคือหมู่หนึ่งค่ะ แต่อะไรมันอยู่อะไรลูกมันคือหมู่หนึ่งแต่อันนี้ห้าสี่คือคาบห้า แต่ห้าห้าคืออีกบรรทัดหนึ่งอีกบรรทัดหนึ่งคือ คาบหกนั่นเองค่ะเรื่องอีกสุดท้ายจะไปแล้วค่ะเพราะแบตเตอรี่พี่มันบอกว่าหมดแล้วหมดแล้วนะคะ อ่าสุดท้ายแล้วเอาสามสิบสี่เอาสามสี่หมู่อะไรคาบอะไรตอบเร็วนิสิตทั้งหลายสามสี่ใกล้เคียงกับสามหกหมู่อะไรคาบอะไรถอยหลังสองเก้า หมู่แปดถอยหลังสองเก้าคือหมู่หกบรรทัดเนี้ยคาบสี่ค่ะหมู่หกคาบสี่จบเพราะฉะนั้นเป็นเด็กพี่วันนี้ทำไม่ได้การบ้านไปท่องหมู่แปด แล้วไปปิดนะไปฝึกนะไปดูเลขอะตอมว่าแต่ละเลขอะตอมมันอยู่หมู่อะไรคาบอะไรเพราะในห้องสอบโดยเฉพาะแพท พอหนูทราบหมู่แล้วต้องไปดูสมบัติถ้าหมู่หนึ่งก็ไปดูสมบัติหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดไปดูสมบัติหมู่เจ็ด อันนี้สำคัญมาก ข้อสามบอกว่าเรามีธาตุ G เป็นธาตุสมมุติมีเลขอะตอมสามสิบเอ็ดเลขมวลเจ็ดสิบจากข้อมูลนี้ค่ะมันอยู่คาบใดนะคะแล้วก็มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าไหร่วาเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกซึ่งก็คือเลขหมู่นั่นเองนะคะก็คือพูดง่ายๆก็คือเขาถามหมู่มานะนะ คราวนี้เรามาดูพร้อมกันค่ะ ไอ้สอง สิบ สิบแปด สามหกนี่คือเลขอะตอมถูกไหมไอ้สอง สิบ สิบแปด สามหกนี่คือเลขอะตอมนะจ๊ะนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเลขอะตอมแล้วก็ใส่นิดนึงนะเนี่ยอันนี้คือเลขอะตอมนะ เราก็มาดูพร้อมกัน ถ้าพวกนี้คือเลขอะตอมเราก็ต้องเอาเลขอะตอมเทียบนะคะไม่ใช่เลขมวลซึ่งเลขอะตอมสามสิบเอ็ดอยู่ตรงไหน เอ๊สามสิบเอ็ดใกล้เคียงกับสามสิบหกถูกไหม ก็อยู่บรรทัดนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสามสิบเอ็ดใกล้เคียงกับสามสิบหก นะไม่ใช่ใกล้เคียงกับสิบแปดไม่ใช่ใกล้เคียงกับห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าสามสิบเอ็ดใกล้เคียงกับสามสิบหกก็อยู่บรรทัดนี้เราก็เลยใส่เลยว่าสามสิบเอ็ดก็อยู่บรรทัดนี้แหละเนี่ยอยู่บรรทัดนี้นะคะเออ อ่ะถ้าอยู่บรรทัดนี้ก็อยู่คาบนี้แหละค่ะคือคาบสี่เพราะฉะนั้นนะคะมันก็ต้องอยู่คาบสี่ถูกไหมก็อยู่บรรทัดนี้นะคะก็คาบสี่ แต่อยู่หมู่อะไร เออ เรามาหาหมู่นะคะ เราก็ใช้วิธีการนะคะ นับถอยหลังจากหมู่แปด เราจะเห็นว่า สามเอ็ด เมื่อเทียบกับ สามหก มันคือการถอยหลัง ห้าเก้า ถูกไหม ถูกไหม เพราะ สามเอ็ด น้อยกว่า สามหกห้า เพราะฉะนั้นถอยหลัง ห้าเก้า จากหมู่แปด ถอยหลัง ห้า แปด ลบห้า หมู่สาม ค่ะ มันคือหมู่สามนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันคือหมู่ สาม เอ อ่ะ เราก็ตอบข้อที่สี่ค่ะ
แล้วก็ขออวยพรนะคะให้น้องทุกคน มีสมาธิมีสตินะสอบติดในคณะที่ปรารถนา มีแฟนหน้าตาดี แฟนนิสัยดี นิสัยรวย แต่งงานกับแฟนก็ขอให้พ่อแม่แฟนให้สมบัติหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ